ได้ไข่อะไรเนี่ย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ๋อไม่กลับมาไปที่คนหนึ่งเจ๋
อ่ามีคนเอาไปอ่ะ
ครับ
ใครกลับกุญแจไปอ่ะเอาผมนี่
บอกไปดึงกุญแจรถออกไปคนหนึ่งนี่แก
กุญแจอยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
เอามาเปิดพ่อบอเหรอ
เกียร์รถครับเกียร์รถ
เดี๋ยวสบายใจ
ก็เป็นเปิดเดี๋ยว
มันจะได้สบายใจกัน
ครับครับ
อ่ะ
โอ้แหลก
โอเค
เออได้สบายใจเอาไอ้ที่เอาไอ้ก็จะมา
โอ้แหลกตัวเด้อผมเนี่ยบื้นบอลเนี่ย
นี่นะนุ่ม
อืม
ครับ
ให้ผมร้อยตำรวจเอกช่วยเทวงศ์ชายานะ
ทำไม
ครับครับ
ปปสเนาะ
ครับผมแค่ทายไปแล้วครับ
อ่า นี่นี่คุณใจดี
นี่ผมแหลกตัวเลยเหยียบผมเนี่ยอ๋อคนมาเถอะ
อืม
เยี่ยมปอมอ่ะ
อ่าครับผมรอ
อ่าเพียวยัดในห้องเหยียบผมนี่หมูว่าพอคนเดียวเด้อ
อืม
อันนี้ไปทะเบียนก็มี
คือนี่มันเกี่ยวโยงสองอัน
นี่ บริติดเนี่ยครับ
ครับ
คือ
อ๋อเป็นหน้าที่เขาเนาะ
มันช่วง สิบเจ็ดวันอันตรายเนาะ
ครับผมโอ้โหคือว่าผมมากินเหล้าอะครับ
อ่าแล้วก็ อันนี้นี่หันละนี่คนซ่อนนี่คนซ่อนนี่หันละ
อันนี้ซอฟเนาะ
ครับครับ
ว่ากี่อยู่หัน
เอาเด้อในเบ็ดก็มีเนาะ
เลยกี่รถตัวมานี่
อันนี้ผมยุ่งเลย
โอเคเนาะ
อันนี้พอในเบ็ดก็มีเอาก่อนนะครับ
แถม ไปอยากกลับปั๊บ
บ้านอยู่ไหน หนองแซงนี่มาเลยครับ
ไปหนองสางครับ
แดงไม่แล้วนะ
ไปซื้อเหล้ามาเลยครับ
ไอสองศูนย์
พี่เอ่อหมวดศักดิ์ครับ
ครับ
หมวดศักดิ์
ร้านนะ
ชุดไม่แป๊ก
ร่ำรวย
โอเคขึ้นมารถมามีอย่างเนาะ
ก็มีครับผม
โอเค
ได้ครับพี่แค่ปัญญาปุ๊บปัญญาไอ้หมูกินยามาเด้อ
ฮะ
ผมกินแล้วเหล้ากันแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นอย่างคนซ่อนคนซ่อนได้เป็นอย่าง
ครับ ผม ผมจะ
ครับผมเดี๋ยวนี้
ผมกินแล้วเหล้ากันแล้ว
วายวัดพอไปได้
ครับ
เดี๋ยวนะก็กำนันทองครับ
เนี่ยหมูกินยาเด้อ ผมมีข้าว
ว่ามามีครับผมเอาเอาใส่ใส่ตรงนี้ครับเนาะ
ข้าวครับ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวไข่ไข่ส่งมาดู
ผมมีผมมีพี่
เจ๊ผม
ครับ
เป็นรายงานตัวมาได้ก็
วันพุธที่รายงานตัวเขาไม่ได้ไป
พอไอ้ทึมไอ้ทึมมันเคยไปพุ่นแล้ว
อันนี้รอบแล้ววัน
ไม่ทึ่ม
วันที่ท่าน
นี่แกไข่ ไข่หมดนั่นเลยแก
วันที่สามสิบเป็นรถไปแล้วก็
อื ม
เป็นมาทำงานกันเนี่ย
<laughs> พอไอ้ทึมมันเคยไปแล้ว
เป็นมาทำยัง
ขอเนาะนี่ของสำคัญผมเนาะ
วันที่สี่
ครับผม
ไม่ใช่ยังไม่ได้เวลาติดเลย
แค่พันแค่พันป๊อปเนี่ย
อืม
แต่ตัวเนาะ
แล้วก็
อย่าปลอมเนี่ย
เยียปรอมอ่ะอืม
ครับ
เออหุ่มเบ็ดกันด้วยนะ
มันมีแก่นครับแค่ปอบเดี๋ยวครับ
อ่า
จะสะดวกให้ตายหลายตัวเนาะนี่เนาะ
แค่เราไม่ปล่อย
ผมโง่ตัวเองไปรายงานตัวไปตามนัดจ้า
สะดวกก็ริม
รอบแรกครับรอบแรก
แล้วก็ ไม่ได้โทรหาเปิดด้วยกัน
ครับพี่ก็โทรมาแดงๆนี่หน่อยเรื่องนั่นหรอ
โทรก็ เอาอะไร
เฮียครับ
ไม่ได้ไป
อืม ตังเลยตังตัง
มีหกเตาแล้วเบอร์
ตังห้าบาท ไข่โต๊ะ
มีหกเตาแล้วตังไงเลยแก
นั่นน่ะ
อ๋อนี่เขาว่าไปเวลาโดนปุ๊บเขาโยนมาเลยนะนะ
ผมเป็นเอาคนครับ
อ๋อ
ครับอันนี้
ผมจะผมขี่รถมา
ซ่อนตัวเองซ่อน
ผมจะมาซื้อเหล้าบรรลุชาญมาได้อะ
เออนะ โอเคนะอัดไปตัวนะว่าขี่เหล้ามา
ครับ
ขับรถมาขี่ซื้อเหล้านะ
ผมเลยซื้อผมซ้อน
คนไหนขี่
ก็คือว่า
เออเนี่ยกูอันนี้กูเฮ้กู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 
อ่า
ก็ไอ้เปี้ยกับปีใหม่นะ
เชียร์โมโดเรมอน
อันนี้กุญแจกุญแจเก็บไปเลยเก็บไป
ครับ ถ้าเรื่องเหล้าเป็นอย่างก็
ครับผมครับผม
ก่อนเออ
มันเรื่องอย่างแม่อะไรก็ก็ว่ากัน
บริ
อ่ะ
มีอย่าง
จากไอ้พี่ครับ
บุรีนี่ผมลองไง
เอ้ยผู้กองอะไรแก
ไปเพื่อกองถ้าเป็น เรื่องเหล้าเป็นอย่างก็เรื่องอย่างแม่ก็ว่ากัน
อันนี้เราหลายรถ
โอ้โหสองสองนิ้วมันกำหาย
โอ้ผมมีครับ
เอาโมมีรถพอพอแล้วครับพี่พอแล้ว
อ่าเอาเลยครับเปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เอาไปร้อยอ่ะ
เปิดได้ได้หมดครับ เปิดได้หมดเลย เปิดเลยครับ บ่มีครับ
โอ้หลงลง
ครับเปิดได้หมดเลย
ลงก้นลงก้น
ครับเปิดได้หมดเลยบ่มีครับ
ไปปะ
บ่มีครับ
บอกหัวเทียนมาได้
บอกให้มาได้แล้ว
บอกหัวเทียนบอกหัวเทียน
คือนอนห้องเตย
เดี๋ยวบอกบอกบอก
คือห้องคือนอนห้องเตยเลย
อืม
บอกว่าอะไรอ่าอ่าไอ้วะ
อย่าไปนอนบ้านอาร์ตนะเราจะเดี๋ยวไปนอนบ้านอาร์ตนะ
ฮะ
แป๊กอยู่ตรงไหน
เรื่องเออให้มัน
อ๋อไปอ๋อไก่กันละเจอกันละ
จะบอกว่าจะได้
เออมาตั้งบ้านเราด้วยกัน ที่ก่อน
มันรักภาพบ่
เออเออที่ว่าเลยบ้านที่ตามมันนี่มาตั้งด้านหลับนี่เด้อ
มันคือเรานี่กะ
โอเคไปหมดโอเคโอเค
ไม่คือ
มันจะได้ตั้งด้านนะอย่างมา
เราซื้อของแล้วก็จอด
มาซื้อของแล้วมันยับอีมันจะถูกล็อกเอียให้อีก็ได้นี่เอีย
โอ้บเกียวเพราะว่า ผู้พิการ ขี่รถมาแต่โอเคแล้ว
ใต้เหรอเอีย
ถอยรถมาแล้วก็
อ่า
อันนี้
โอ้
ขี่รถมากันล่ะ
เย่
นั่นไปดูตัวเจ้าไหนกัน
โอ้บ่เจ้บ่เจ้เจ้าแน
เออไปดูตัวเจ้าไหน่มาไปเดี๋ยวถ้าบ่ถ้าเจ้าไหนเป็นว่าปล่อยเดี๋ยวมา
โอ้โหพี่มันมันเกินไป
โอ้
ส่งพูดจักที
มาซื้อของอีก็ได้นี่
โอ้แห่นี่บอกขี่รถมากันล่ะ
ก็มาซื้อของอ่ะคือเดินมาซื้อของอีนี่
เออเออแม่แม่แม่ครับแม่ครับ
โอ้บ่เจ้บ่เจ้บ่เจ้ผมว่า
กับแม่นะตัวเองกับไปยีพิษดูตัวเองบ่เมาเมา
บ่ตำลักบ่ได้อันนี้ไง
บ่เกินกับบ่พิษดู
มันก็บ่แม่นนะไปยับไปจะได้
กับแม่กันล่ะ เออไปไป
มันมันมันบ่เจ้นี่
ไปไป
บ่เจ้บ่เจ้ครับนี่
เดี๋ยวถ้าเจ้าไหนมาเป็นอุ้มใหญ่กัน
มันอู้แย่กับจ้อยนี่แหละ มันบ่ใจไงผมก็พอแสบพี่เหมือนกันมันบ่ใจ
เออเออ เออโอเคโอเคกับคลิปกับคลิปเดี๋ยวไปอู้ตัวเจ้าไหน
แล้วผมต้องไปเสียเวลาพี่อย่างมา
เอาไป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 ไหนเดี๋ยวไปอู้กันพูด ได้ได้ เออได้ได้ได้บุรีไปช่วยเลย
บ่ใจละโอ้ย
เอาไปกันไปแล้ว
โอ้อีก็ได้นี่เนี่ย
เออได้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 
เจริญหมดเหรอบ้านเมียงอ่ะชิบหาย
ได้ได้บื้อบื้อบื้อ
อันนี้ต้องกี่ผมผมดูก่อน
บื้อ
โอ้ไก่บาจี้หนีไปไหนครับไปได้กดเอว
เออไป
โอ้ไม่แน่ใจอ่ะ
เออเออ
โอ้ยแต่กี้แม่ไปกินเหล้าก็ยังไหวได้เนาะ
เออ คนอื่นมาบ่หันตรวจ
ตรวจหมดแล้วถ้าเจอ
ตรวจเจอตะกี้บ่หันตรวจเหรอ
ไหนอ่ะคนไหนอ่ะ
ไหน
นอนมาตะกี้
ไหน
เป็นกลุ่มตะกี้บ่หันตรวจเหรอบ่เข้าใจ
วันผมจี้หนีครับแม่
โอ้ถ้าจะอีก็ได้ดีอ่ะ โอ้เกิน
เรียวไปตัวเหี่ยว
โอ้ให้อีบ่ถูกด้วยน่ะ เจ๊กะ
โจ้ไทยหุบ
เอาไปเตียงเวียดดิ
คนนี้คนนี้คนนี้ ดูตัว
อะไรกันเนี่ย
พูดพูดพูด พูดมันเต็ม
เอาค่อยไปให้อัดไป
ฮะ
ไปเลยไปเลย
แอดเดี๋ยวเอาแต้มมาเอาแต้มไหน
รถรถเหรอ
เดี๋ยวให้โอ้เอาแต้มก่อน
เอาขึ้นนี่พ้นขึ้นนี่พ้นขึ้น
มาไอ้โอ เดี๋ยวแอดไปไอ้ทึม
ว่าขับที่ไหนมองแล้วขับไหนโอ้
มันจะตั้งด่านนะ
อีกทีบนพี่คีมนะ ให้เขาขี้นะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่มันมันจะตั้งด่าน
โอเค
ถ้ามันตั้งด่านผมโอเค
โทรศัพท์
เฮ้ยผมไปตัวแหมพักมันไหน
อยู่ไหนโทรศัพท์อ่ะ
ได้ได้ได้แต่
โทรศัพท์อยู่ข้างไหน
ถ้าเข้าไปใส่โอ้ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกข้างหน้ากันดีเดี๋ยว
มีแล้วเหรอ ได้ ไม่จีไปจะได้ได้ยัง
ถ้าไปไปเริ่มจากบ้านนู้น
ดูไป
เดี๋ยวให้ไปตัว